เอากิน
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกัน
ผักกาดคือบ่เอาตัว
ต้มไก่ ลวกมะเขือ
เออ เอากินกินกิน
ครับ มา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 กินนำกันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะกินข้าวนำกันแซ่บ
กินข้าวกินข้าวกินข้าวอ่ะฮะ
ๆอืม
ผักขมิ้นก็มาเอาที่ใช่
ให้ไปซื้อ
แม่นบ่
อืม
มันคือว่าซื้อมา
อืมผักตรงนี้
แซ่บเอาแซ่บแซ่บ สบายดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิบ่ได้กินข้าวละอิ่มล่ะ สิกินขนม ขนมหางแตน
กินขนมนมเนย
ใช่แต่ว่าอันขนมที่เด็กน้อยว่าเขามักนะย้อนนะ
อืม
ขนมแบบใด ตะกี้ตัวเด็กก็มาสิ ได้ขนมหางแตน
ขนมยัง
ดอกดอกบัว
ขนมดอกบัว
ขนมดอกบัวลูกสาวเขาก็บ่มักกินนะ เป็นหยังบ่กินแนวนี้ได้ ไปเล่นนำแม่บ่กิน ก็มีขาไก่อยู่หั่นบ่ลูก
อืม อืม
จะมาแต่ไส
ตู้เย็นนะครับเนี่ย อ๋อ
จะเป็นไผเฮ็ดมาขนมน่ะไม่ไม่อินบ่ไม่อินกับ
ป้าอินวะตามมาเก็ต
อ้าว
อืม
ไปงานเบิร์ดเดย์เขา ผู้ใดมีแนวคิดใดก็เฮ็ดแนวกิน เฮ็ดได้ ช่วยกันผู้เล็กผู้น้อย ก็กินบ่เบิด แม่นจ้ะ
อืม
คนก็พอดีม่วนนั่นแหละส่ำนั้นน่ะ เนาะ
อืม อืมอืมแซ่บผมแบบว่า ลวกมะเขือ กินกับต้มไก่
ขูดออกได้อะไร มันถือขูดอะไร มีเพื่อนจ่อยอย่างนั้นไม่ได้กินกับกิน
อืม มุมใดแจใดมีแต่ของกินเนาะ
อืม คือสิจ่อย มันอยากไปตีปีกไก่ปะเนาะ ไปตีปีกไก่
นี่มันหนาว
นอกจากออกกำลังกาย มันมีนาตีอยู่
จะมือตีอย่างอยู่ในสวนเรานี่
จวนกับบ่ได้บ่ได้โยด ตีทั้งหลอกบ่จะเรา ทาง
ว่าเจ็บหัวมือพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม แซ่บ
ไปอีหยังมันเถอะ
ๆ
เฮ็ดอีหยังไปเถอะ
ตัดเล็บมือสั่นโพด
ว้ายข้อยบอกเจ้าหลายเทื่อแล้ว ตัดตีนอันเด็ดตีนให้ข้อยก็คือกัน
อืม
ข้อยย้านย้านนะจังข้อยบ่มักให้ลาวตัดนะ มันตัดได้ตัดคุ้งซี้น มันเจ็บมันบ่ได้แม่นมันม่วน เจ็บคือหยัง ขนมอันนี้เราก็เฮ็ดเป็นอยู่เราบ่ได้เฮ็ด
โอ้มันเจ้าเจ้าซื้อมา
อืม เฮ็ดเป็น
เอาตีแป้งนะครับ
แป้งก็แป้งมักสาลี
อืม
กะทิน้ำตาล
อืม
เท่านั้น มันบ่ใช้น้ำมันหลาย มันน้ำมัน แซ่บบ่
อืม ต้มไก่หยาบ
ไก่อู ไก่ไข่
แม่นบ่ไก่อูเว้ย
อืม ไก่ไข่เด้อไก่ไข่ไข่แดง ไข่ไก่แดง อยู่บ้านก็เห็นครูแอมเขาดอกขาเราเลี้ยงครูแอมเอื้อยยังเขาลืมนะผัวเราเมียเรา
อยู่ไส
อยู่แล้วอยู่บ้านครูแอมเราเลี้ยงไก่อูครั้งแรก
ว่า
อืมเราเป็นครูเมียเราเราเป็นคนบ้านข่อย
ว่า
อืมเราเป็นคนบ้านแกงหัว
อืม
เกิดของอันลุงเอื้อยเมียลุงจันบัดจ้ะนี่
ว่า
แม่งตายเอาผัวแต่น้อยชื่อบุญบ่ได้ชื่อหยังเขาก็เริ่ม
อืม
ผัวเราก็บ่มาไกลบ่น้อยเอาไงดูนี่กัน
ว่า
อยู่ใกล้ๆกันน่ะก็บ่เห็นมาบ้านมาเฮือนจักเทื่อน้องก็เป็นกับพาแม่
ประกาศล่างเมียนเลยเด้อใส่กระเป๋าเมียนนะ
ฮะ
ประกาศเอาล่างเมียนนะจุบดิบปิดกับ
ต่างละ
อืมกินกับก้อยก้อยไก่
ไปกินงาน
อืม
เฮ็ดกินแต่แต่เช้าพี่น้องก้อยไก่ก้อยกาไปกินงาน ไปงานมื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดยามมื้อเช้านึ่งแต่ข้าวแล้วก็ไป
มันธรรมดาบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะเมื่อย
ของกินไปกินไปการ
อืม
กินหมากเกี้ยงต่อ กินหมากไม้ต่อหมากเกี้ยงอันที่หวานๆเราซื้อมาคันบ่เห็นเนาะ
อืม
อันที่บางหมากเกี้ยงหวานเฮานะอันนี้ก็หวานอยู่มันบ่บ่หวานหลายมันส้มมีปั่นต้องให้มีหวานหลายๆส้มหน่อยโอเคอยู่
หวานหลายก็บ่ดี ต้องมีรสส้มนำ
เลี้ยงหน้ามันบอกให้ซื้อเอาเอาโกนี่มันจังหวานเนาะ
ชิ้นแห้ง
ຫວານໄດ້ກໍດີນະ ມັກຫວານເດ້ຄ່ະ ສົ້ມໄດ້ກໍກິນບໍ່ໄດ້ ກິນສົ້ມກິນຫວານ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້ານຳເພິ່ນ ເພິ່ນກິນເຂົ້າ ลงมา ກິນອັນນີ້ນະ ມາກິນອັນນີ້ຄືວ່າຈະຂົມว่ะ
อืม
ກິນຂະໜົມອ່ະ
ມັນບໍ່ເຂົ້າກັນເດ້
ອ້າວ ກິນຫວານໄດ້ມາກິນອັນນີ້ມາກ້ຽງເນາະ ຄືວ່າຂົມໆຈັ່ງໃດບໍ່
ອືມ
ຕົວເອງມັກບັກກ້ຽງອັນຈຸກນັ້ນນະ ຊີ້ນຂາວໆນະມັກ
ຢູ່ບ່ອນມັນມີຫັ້ນບໍ່ຍາກເດ້ເນາະ ໝາກກະທິນຄືກັນ ຢູ່ຟລໍຣິດາມີກໍ
ບໍ່ຄືຈະອັບນະ
ບໍ່ບ່ອນມັນມີບໍ່ຄິດຢາກ ມັນຢູ່ໄກໄປຄິດຢາກເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມີຫຍັງກໍຄືກັນເນາະ
ຕະກີ້ບໍ່ມີຢູ່ແຄລິຟໍເນຍ ຕອນຂ້ອຍຢູ່ຕະກີ້ບໍ່ມີ ບັກກະທິນ ຜັກຂີ້ເຫຼັກອີຫຍັງບໍ່ມີ ຂ້ອຍຢູ່ຕະກີ້ແຕ່ພັນເກົ້າຮ້ອຍເກົ້າສິບບໍ່ມີ
ວ່າ ວ່າດຽວນີ້ຫຼາຍໂພດແມ່ນບໍ່
ຫຼັງຈາກຂ້ອຍໄປປີສອງພັນນີ້ ຄູເຮືອນຖ້ວມຫຼັງເຮືອນພຸ້ນ ຕະກີ້ບໍ່ມີໄດ
ວ່າ
ພັນເກົ້າຮ້ອຍເກົ້າສິບຂ້ອຍຢູ່ໃນຫັ້ນປີໜຶ່ງ ມັນມີໝາກໄມ້ອັນນັ້ນ ຂອງເອເຊຍບໍ່ມີ ບັດໄປປີສອງພັນໜຶ່ງພັນສອງ ປ້າດໂຕ
ຫຼາຍໂພດຕິ
ເຕັມຄູ່ຫົວຄູ່ຫົວເລີຍ ຄືທຳຟລໍຣິດາພຸ້ນລະ
ອືມ
ກ້ວຍອ້ອຍຊອຍປີ ໝາກຂຽບໝາກສີດາ ຖ້ວມຫຼັງຄາເຮືອນ ກໍໄປເຫັນວ່າ ໂອ້ຍ ມັນກໍຟລໍຣິດາແລ້ວຊັ້ນ ກະຖິນ ไปเบิ่งเฮือนเขาเจ้า
ฟลอริดานี่เป็นสวนอยู่ป่ากฐินเนาะ
ตามหนทางนะมันก็มีวัด แคลิฟอร์เนียสิไคกว่าฟลอริดาเขาตามข้อยสังเกตเบิ่งไคแบบใดเพราะว่าคนลาวเขาเจ้าบ่ได้สู้เหตุการณ์เขาบ่เหตุการณ์พวก
พวกเงินกินกาแฟที่ ว่า
เขาอยู่หั้นเจ้าเฮ็ดสวน
อืม
เจ้าบ่ได้กินแวฟกินแต่ส่วนน้อย
อิ่มประมาณพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนส่วนตัวเฮ็ดฟาร์ม
อืม
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มีมากินกะหลายกว่าฟลอริดาข้อยว่าเห็นไหม
หลายหน่อยเด้อ
ค้าขายก็บ่ค้าขายก็หลายกว่าฟลอริดา
คนเอาเฮ็ดพานหลายอยู่เนาะ
เขาเฮ็ดสวนหมักถั่วหมักแตงนะขาย
โอ้ยเจ็บหัวมัน
แต่ว่าเขาเจ้าอั่นมาแต่หัวแต่สวนน่ะเขาเจ้าซุมแซวกันได้คือเห็นนั่นน่ะเป็นกระดุกกระดุกกระดุกหนึ่งมีสี่ครอบครัวสี่เฮือนน่ะเขาก็อ้อมบ่ได้สี่ครอบครัวน่ะจะเป็นญาติพี่น้องเขาเจ้าได้บ่ผู้เฮือนเขาจะปีนหน้าใส่กันบ่เป็นกระดุกบ่
อืม
เขาเจ้าก็อ้อมไปทางนอกอะเฮ็ดหัวตันเลย
อ่ะปิดคลิปซะ
กระบวนไว้นั่นได้ทั้งเงินได้ทั้งอันความสนุก
อืม
อืมผักเดินไปใส่กระจก
อืมลืมกินหัวข่า <laughs>
โอเคพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจขอโทษขออภัยที่ได้เว้าผิดพลาดก็ได้แนวเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องก็ดีเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยสบายดี